องค์นี้จะเป็นองค์ที่ องค์พระ กระไหล่ทองฐานกระไหล่ทองนะครับ ราคาเช่าบูชาสมัยก่อน องค์พระกระไหล่ทองฐานกระไหล่ทองนี่จะอยู่ที่จองทำบุญประมาณ 2,200 บาท นะครับในสมัยก่อนนั้นถือว่าก็ราคาสูงมากนะครับโอเคนะครับก็จะไม่การไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวจะให้ชมพักกันเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตย้ายฐานนิดนึงนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะให้ดูกันนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะเอาฝาออกก่อนนะครับ นะครับก็ พระนะครับเดี๋ยวจะให้ดูองค์พระก่อนนะครับ นะครับ โอเคนะครับก็คือองค์พระนะครับก็ องค์นี้เสียงจะเหมือนกับว่าติดไม่เต็มไปหน่อยนะครับปกติจะยาวขึ้นมาสักนิดนึงน้ำแหลมเลยนะครับแต่โดยรวมพระองค์นี้ถือว่าเป็นพระที่ค่อนข้างจะเดิมมากสวยมากนะครับก็อาจจะมีปิดทองจาก ผู้สะสมนะครับที่ตรงนี้กับปิดทองที่ข้อมือซึ่งอันนี้เป็นปิดทองจากคนที่ผมได้มาเขาก็ เขาบอกเขาปิดทองเป็นมงคลของเขานะครับ แต่เดิมๆออกจากวัดจะไม่ได้มีปิดทองอะไรนะครับอันนี้ปิดทองเพิ่มอะไรนะครับก็ลักษณะขององค์พระครับก็มีความสวยงามนะครับ จมูกหน้าตาสวยงามผิวพรรณอันนี้กระไหลเดิมเนี่ยครับจะออกไปเปิดหน่อยละอันนี้ถือว่าสวยยอดสวยมากนะครับ ก็ เดี๋ยวพลิกหลังให้ดูนะครับ นี่นะครับ นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้จะมีแกะ number เป็นลักษณะเป็นการตอกเลขนะครับตอกเป็นจุดๆๆ144นะครับซึ่ง number เนี่ยองค์พระกับฐานเนี่ยเท่ากันก็ได้ไอ้เบอร์เดียวกันก็ได้ไม่คนละเบอร์กันได้ส่วนใหญ่เจอส่วนใหญ่จะต่างเบอร์กันหรืออาจจะเบอร์เดียวกันแล้วแต่ตอนหยิบมานะครับ นะครับแล้วบางองค์นี้ผมพูดเสริมไว้นะครับบางองค์อาจจะมีเป็นเลขอาราบิกอยู่แถวนี้ก็เป็นไปได้เลขอาราบิกผมเคยเจอเป็นเลข60บ้างก็อาจจะเป็นการเหมือนกับ ช่างเขา run number เขาก็มีการแบบ ตอนที่เขาแกะอะไรนี่ครับก็มีการแกะเพิ่มก็เป็นไปได้นะครับไม่มีปัญหานะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะให้ดู ส่วนใหญ่เนื้อกระไหล่ทองนะครับส่วนใหญ่นะครับ เนื้อกระไหล่ทองส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นลักษณะเขาจะชุบเหมือนชุบนิกเกิลก่อนนะครับแล้วก็ค่อย กระไหล่ทองทับงั้น ผิวจะออกเป็น คือองค์ผิวจะออกเป็นคือองค์พระเนี่ยหล่อมาจะเหมือนคล้ายๆทองเหลืองนะครับหมายว่าจะเห็นข้างในเป็นทองเหลืองครับแต่ลักษณะเวลาก่อนที่เขา ผิวที่ชุบกระไหล่ทองเนี่ยเขาจะเหมือนกันได้ชุบนิกเกิลก่อนแล้วค่อยกระไหล่ทำให้มันออกขาวๆเทาๆเห็นไหมครับนี่ทำให้ดูง่ายมากเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมซูม number ให้ดูนะครับ ลักษณะของ การไข่ปลาอย่างที่บอกก็จะเป็นเม็ดๆอย่างนี้นะครับเป็นเม็ดๆๆเหมือนกับตอกเทียนิดนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ตัวฐานนะครับ ตัวฐานก็ มีความ ศิลปะสวยงามมากนะครับ ตรงตัวฐาน นะครับ มีความสุดยอดสวยงามมากนะครับ ก็จะมีศิลปะสวยงามมากครับ แล้วก็ จะมีการทาชาตินะครับ อันนี้ทาชาติเดิมจากวัดเลยนะครับ องค์นี้ถือว่าก็น่าจะสมบูรณ์เพราะเก็บอยู่ในโป๊ะหรือฝาครอบไว้นะครับ เนี่ยครับให้ดูธรรมชาตินะครับ จะมีน้ำหนักพอสมควรนะครับ อันนี้ขนาด 5.9 นิ้วนะครับ โอเคนะครับ ข้างหลังนะครับ ก็จะแกะว่าพระราชสังวราภิมลหลวงปู่โต๊ะ พุทธพิเศษวัดประดู่ชิมพีกทมนะครับ วันที่ 10 เมษายน 2523 นะครับ ซึ่ง อันนี้ก็จะพูดเพิ่มเติมให้นะครับ คือพระหลวงปู่โต๊ะที่พระบูชานะครับ ก็จะมีทั้งสองแบบแบบที่มีการตอกโค้ดและไม่มีนะครับ อย่างองค์นี้ถือว่าสมบูรณ์หน่อยมีโค้ดด้วย เดี๋ยวจะให้ดูโค้ดนะครับ นี่ครับโค้ดชัดเจนไหมครับโค้ดจะอยู่ตำแหน่งประมาณตรงนี้ หรือบางองค์จะต่อไปอยู่ที่ มุมขวาก็เป็นไปได้นะครับ หรือ 9 นิ้ว 9 นิ้วก็อาจจะต่อก็คือโค้ดก็จะมีทั้งแบบนี้ เดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องโค้ดด้วยให้เข้าใจกันนะครับ คือตอนนี้ต้องบอกก่อนไม่มีโค้ดก็เคยเจอนะครับ ไม่ต่อโค้ดเลยก็มีก็แท้นะครับ ต่อ number อย่างเดียวก็มีนะครับ แล้วก็ number เคยเจอแบบต่อเป็นเลขอาราบิกก็มีนะครับ จากข้อมูลนะครับ เอาง่ายคือเรื่องโค้ดเนี่ย มีกับไม่มีเล่นหาเป็นสากลเท่ากันนะครับแค่ว่ามีก็อาจจะดูพิเศษหน่อยแค่นั้นเองส่วนโค้ดเนี่ย แยกก่อนนะครับ คือโค้ดเนี่ยมีทั้งมีและไม่มี อันนี้ผมอธิบายก่อนโค้ดเนี่ยมีทั้งมีและไม่มี นะครับ ส่วนมีเนี่ยก็โค้ดจะมี2ลักษณะนะครับ ก็อาจจะเป็นนักแบบนี้นะครับ นักแบบที่ผมให้ชมนะครับ หรืออาจจะเป็นนักอีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่านักล้อแม็ก นักล้อแม็กหมายถึงนักที่ต่ออยู่ในล้อแม็กใหญ่ก็มีก็คือ เอาง่ายคือถ้ามีโค้ดเนี่ย เล่นหาเป็นสากลเล่นทั้งมีและไม่มีนะครับ ย้ำนะครับ มีหรือไม่มีเล่นหมดนะครับ ส่วนโค้ดถ้ามีก็จะมี2ลักษณะทั้งแบบ เป็นนักตัวนี้นะครับ กับ นักแบบล้อแม็กที่ต่อในล้อแม็กใหญ่นะครับ ก็คือจะต่ออยู่ตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้เหมือนกันครับ ก็คือ เอาง่ายคือสรุปโค้ด เล่นเป็นสากลทั้งมีและไม่มีนะครับ ส่วนมีก็อาจจะมีโค้ดถึง2แบบก็คือนักตัวนี้ หรือนักแบบล้อแม็กใหญ่ก็ถือว่าเป็นพิเศษละกันและส่วนเรื่องของ number เดี๋ยวผมจะพูดไปพ่วงกัน องค์นี้ก็จะต่อ number อยู่เบอร์ตรงองค์นี้จะตรงกับตรงองค์ตรงกันกับองค์พระนะครับ เป็น144ก็จะต่อเป็นระดับไข่ปลาซึ่ง number ตรงนี้ ผมเคยที่เห็นไปพบเจอเป็นเลขอาราบิกก็มีนะครับก็ไม่ต้องตกใจนะครับแล้วก็ ไม่มี number เลยไม่มี number เลยทั้งองค์ฐานและองค์พระ ที่อยู่ตรงบริเวณตรงนี้ไม่มีเบอร์เลยแต่แกะทุกอย่างเหมือนกันหมดก็มีนะครับก็คือแท้เป็นปกติก็คือเอาง่ายๆคือตรงนี้เป็นงานลักษณะ งานฝีมืองานแกะนะครับก็ช่างไม่ได้มีเดี๋ยวผมอธิบายตามที่ผมเข้าใจนะครับ ช่างไม่ได้มีท่านเดียวนะครับช่างมีหลายท่านงั้นแปลว่าช่างแกะมีหลายท่านงั้นแปลว่าบางครั้งก็มีทั้งแกะ เลขอาราบิก นะครับหรืออาจจะเป็นเลขแบบต่อเป็นไข่ปลาก็มีนะครับแม้กระทั่งโค้ดก็อาจจะมีทั้งแบบไม่ได้ต่อหรือต่อครับผมเพราะว่าบางทีคนบูชาเช่าจากวัดอยากได้เร็วก็เอาไปเลยยังไม่ได้ต่อโค้ดหมายถึงว่าก็คือเช่าบูชาจากวัดก็เอาไปก่อนก็ไม่ได้ต่อโค้ดก็มี นะครับหรือเป็นลักษณะที่ลืมต่อโค้ดก็มีนะครับ ก็เอาเป็นว่าทุกอย่างเล่นหาเป็นสากลนะครับอันนี้ผมไม่ได้แยกแยะอะไรก็คือถ้ามีโค้ดก็ถือว่าพิเศษหน่อยอะไรอย่างนี้แล้วก็ถ้ามีโค้ดก็อาจจะมีโค้ด2ลักษณะเพื่อให้ทุกคนเข้าใจทั้งโค้ดที่เป็นณแบบที่ผมให้ดูองค์นี้กับณแบบล้อแม็กใหญ่ นะครับก็เดี๋ยวผมจะให้ดูฐานต่อนะครับ นี่ครับชัดเจนมากครับเห็นไหมครับ เนี่ยผมวางไว้ให้ดูเลยครับ พระเนี่ย ในลักษณะที่ ต้องกระไหลทองเนี่ยองค์จะต้องมีการชุบนิกเกิลก่อน แต่ถ้าเป็นรมดำนะครับก็จะเป็นเนื้อทองเหลืองปกติคือและข้างนอกก็เป็นรมดำไปเลย อันนั้นกระไหลทองเนี่ยจะชุบนิกเกิลดูง่ายเลยนะครับเนี่ยดูง่ายมากนะครับและพระก็มีน้ำหนักนะครับโอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูสิ่งที่หลายคนอยากจะเห็นแต่ก็ไม่ได้หาพบเจอยากก็คือตัวฐานนี่นะครับ ฐานของหลวงปู่โต๊ะ ท่านลุงผมก็เพิ่งได้เจออยู่ไม่กี่องค์นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับฐานนี่นะครับข้างหลังเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ โทษนะครับ เนี่ยฐานเป็นแบบนี้นะครับข้างหลังจะเป็นไม้นะครับเนี่ยนะครับเดี๋ยวผม ข้างหลังจะเป็นไม้แบบนี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าชำรุดตามสภาพแล้วนะครับมีแตกบ้างมีอะไรบ้าง นะครับ อันนี้ให้ชมแบบ เต็มๆเลยนะครับ ก็เบื้องต้นก็มีอยู่ ลักษณะนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ ผมปิติ31ก็ มานำเสนอพระให้ชมนะครับก็คืออันนี้ต้องขอย้ำกับพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับว่าพระบูชาหลวงปู่โต๊ะ มี บูชาที่ทันท่านนะครับมีอยู่หลายรุ่นมากไม่ว่าจะเป็น พระพิมพ์พระประธานพระปางลีลาพระหน้าปกเจ้าแม่กวนอิม โอ้พระสังฆจายอุ้มทรัพย์รับทรัพย์มีเยอะมากก็ ท่านใด มีไว้บูชาถือว่าเป็นมงคลชีวิตมากนะครับ วันนี้ผมปิติ31นำมาให้ชม พระพุทธรูปพระปางมารวิชัย ขนาด 5.9 นิ้ว ออกปี 2023 ก็ ส่งรูปพระหลวงปู่โต๊ะที่ท่านจะขายนะครับ มาให้ชมก่อนได้ประเมินราคากันได้นะครับ โดยเข้ามาที่ค้นหา ID นะครับ ให้พิมพ์ ID ว่า at นะครับ PITI แล้วก็31นะครับ แล้วกดค้นหานะครับ ให้จะขึ้น หลวงปู่โต๊ะปี31ครับ เพิ่มเพื่อนได้เลยครับ แล้วก็แชทได้เลยครับ